สลาม อือ อือหือ อือหือ แตกตัว อือหือ เยอะมาก เยอะมาก ว้าย เยอะสุดๆ อือหือ อ่า อย่างเงี้ยแหละ มัน มัน อือ เยอะมาก อือ สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft Hardcore มุ้งมิ้งนั่นเองค่ะ จะเจอไหมเนี่ยสลามอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวหรือเปล่า <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะคะ เห็นน้องๆคอมเมนต์ว่าให้มาที่ป่าดิบชื้นนะคะ ถ้าเกิดอยากได้สลามนะคะ แมงมุมค่ะ แมงมุม น่ากลัวค่ะ มันกลางคืนอ่ะ มัน โอ้ย แล้วเราเล่น hardcore ด้วยนะประเด็น ไหนบินดูดิ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเขียวเขียวนั้นคือ สลามค่ะ สลาม โอเค เราเจอสลามแล้ว ลามจ๋า ลามจ๋า อู้ โอเค น่าจะเป็นสลามตัวเล็กอยู่นะคะ ได้มาสองอันเอง เช้าแล้วนะคะ ก็มันไม่เกิดแล้วอ่ะ เดี๋ยวยังไงพี่ขวัญจะอยู่ที่นี่อีกสักวันหนึ่งแล้วกันนะคะ ตอนกลางคืนเนาะ เพื่อที่เราจะได้ฟาร์มสลามกันอย่างเต็มที่นะคะ แต่ว่าตรงนั้นมี lucky block อ่ะ <laughs> เปิดดีไหมนะ เอ้ย โพนี่เข้าไปใกล้ๆหน่อย ฮึบ เอ้ย คืออะไร ฉันยังไม่เห็นอะไรเลย อ๋อ มันคือ dropper ค่ะ ทำไมมีแค่นั้นน่ะ <laughs> ขนแกะ น้องแกะมาให้ตัดขนซะดีๆ นั่นแหละ อ่า ขนหน่อยจ้า แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะคะ ที่พี่ขวัญเจอนะคะ เป็นป่า jungle นั่นเอง เฮ้ย เดี๋ยวนะ บ้านแม่มดใช่ปะ เฮ้ย นางอยู่บ้านหรือเปล่านะ นางไม่อยู่บ้านนะคะ เอ๊ะ หรืออยู่บ้าน เหมือนจะไม่อยู่บ้านนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าบ้านแม่มดก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ว่าอยากรู้อยากเห็นนะคะ อยากสำรวจ เอ้ย ตกตกตก จึ๊บ อึ๊บ โอเค บ้านแม่มด อู้ กดผิดไปกดวางทำไมเนี่ย ขุดไปได้ไหม <laughs> โดโด ไอ้เฮโด แม่มดเธอไม่ได้อะไรหรอกฉันโดยหมดแล้ว น้องหมูนี่รู้สึกว่าไม่รู้ฆ่าไปละกันนะ <laughs> ขอโทษนะ ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีอาหารเท่าไหร่อ่ะ ไอ้ sorry sorry โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ มาอยู่กันที่ป่า jungle แล้วนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมานี่แหละค่ะ เอาอันนี้ไปเลย เมล็ดโคโค่นั่นเองค่ะ เพิ่มขอลองหน่อยหน้า เดี๋ยวจะตัดไม้ไปด้วย นี่ วู้ ไอ้ไม่ถึง โอเค drop ต้นอ่อนมาด้วยนะคะ อู้ เยอะมาก เอ้ย ต้นนี้ ต้นนี้เยอะอะ เออ เออ <laughs> เดี๋ยวพอไปทำคุกกี้นะคะ นี่ เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเถาวัลย์ด้วยดีกว่า เถาวัลย์ ฉันจะเอากลับบ้าน เผื่อแบบไปปีนอะไรพวกนี้ <laughs> ไม่รู้จะปีนอะไรเหมือนกัน เอาไปก่อน นี่โดเถาวัลย์มา ต้นอ่อน drop หรือยัง โอ้ย เสียงซอมบี้ที่ไหน ซอมบี้ <laughs> ซอมบี้ตายเยย ขอต้นอ่อนหน่อยค่ะ ต้นอ่อนต้น jungle เอ้ย ได้แล้ว เยี่ยม เอ๊ะ เจอน้องหมูอีกแล้ว น้องหมู น้องหมู โอ้ขอโทษ โอ้โห นี่มันต้นอะไรเนี่ย ทำไมมันสูงขนาดเนี้ย <laughs> โอ้ สูงมาก สูงฟุดๆอ่ะ ดูดิ ตัดทีคุ้มอ่ะ อื้อหือ สูงมากแต่ของเราแบบเต็มแล้วอ่ะ แต่ก็ควรตัดไปนะ เอ๊ะ ตัดก็ได้ เอาอะไรทิ้งดี cobblestone ทิ้งไปค่ะ โห สูงมาก <laughs> ตัดต้นหนึ่งแบบเหนื่อยมาก ต้องต่อ ตัดแล้วต่อ รู้สึกมันจะลำบากไปไหมเนี่ย <laughs> กว่าจะถึงต้นสูงสุดของมัน โอ้ยังไม่ถึงอีกดูดิ โอ้โห สูงจริงสูงจัง โอ้ สูงจุงเบย โอ้โห สูงมาก <laughs> ยังไม่สุดอีกอะ โอ้ my god โอ้โห สุดต้นแล้วนะคะ กว่าจะสุด พระเจ้า สูงมากๆอะ ขี่โพนี่ขึ้นไปแล้วบินแล้วตัดจากบนลงมาล่างน่าจะง่ายกว่านะคะ <laughs> แต่แบบนี้รู้สึกเหมือนจะยากกว่าอีก โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องเรียกบริการโพนี่ก่อน ไปเร็ว เราจะขึ้นไปต้นที่สูงที่สุด ต้นไหนสูงสุด หืม มันก็สูงทุกต้นนะ เอาต้นนี้ละกัน ได้ดูสูงสุดนะคะ สูงสุดในบรรดา นี่เลย โอเค โพนี่เข้ามา แล้วเดี๋ยวฉันจะตัดลงไป นี่แหละ โอ้โห สบาย เออ ต้องทำอย่างนี้สิ เฮ้ย อย่างเงี้ยแหละสบายมาก โอเค เริ่มมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ป่าดิบชื้นเมื่อกี้อีกรอบนึงนะคะ เราต้องไปหาสลามมาเพิ่มค่ะ อ่า โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไปเลยแล้วกัน โอเค ตรงที่มีเซฟว่าสลามนะคะ เฮ้ย วันนี้พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเองอ่ะ ไม่เต็มดวงเหรอ แล้วจะมีสลามไหมเนี่ย ต้องรอลุ้นดูนะคะ ว่าจะมีหรือไม่นะคะ ไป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  หวังว่าจะมีสลามอีกนะคะ อยากได้เพิ่มอ่ะ นั่นไงสลาม อุ้ย ดีงามดีงาม ฮึบ สลามสลาม ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ไม่รู้ อุ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อ้า ดีงาม ดีงาม เอ้ย อื้อหือ ได้มาแค่สี่ จริงๆมันต้องใช้มือทุบ ถ้าเกิดมันเป็นตัวเล็กอะนะ <laughs> เราดันไปใช้ดาบทุบ โอ้นี่เราไปหาสลามกันต่อ นั่นมัน creeper ไม่ใช่สลามนะคะ ดูดีๆด้วยนะคะ สีเขียวๆเหมือนกันเลย <laughs> สลาม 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 แถวนี้มีสลามหรือเปล่า เห็นแต่ไอตัวเขียวอ่ะ มันคือ creeper สลามจ๋า อุ้ยนี่ไงสองตัว <gasps> สลาม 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 เฮ้ย มันเอาอ่ะ เอาอ่ะ เอาอ่ะ สลามหมอ สลามหมอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สลาม อืม อืมอืม อืม แตกตัว อืม เยอะมาก เยอะมาก ว้าย เยอะสุดๆ อืม เอาอย่างเงี้ยแหละ มัน มัน อืม เยอะมาก อืม โอ้โห คุ้มอ่ะ อะ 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 โอ้โห เกิดมาแบบเป็นล้านตัว <laughs> ตีมันเลยค่ะตอนนี้ โอ้ ไอ้ลามน้อย เออ ได้มาสิบเก้าอันน่ะ <laughs> เยอะฝุดๆไปเลยค่ะ จริงๆก็พอแล้วล่ะค่ะ กลับบ้านเลยดีกว่าเนาะ ได้มาเยอะมากอ่ะ โซนนี้นะคะ ก็เป็นโซนที่รู้สึกว่าแบบ ก็สวยนะ แต่แบบอันตรายนิดนึงเวลาเดินนะคะ จะโดนต้นกระบองเพชร <laughs> ก็เป็นได้เจ็บด้วยนะคะ เอ้ย lucky block เหรอ lucky block lucky block เจออีกแล้ว lucky block เดี๋ยวเดี๋ยวมี skeleton ฉันต้องขอจัดการมันก่อน ฮึบ ไอ้น้อง ไอ้น้อง นี่ ไอ้น้องไม่มีสิทธิ์ได้พูดเลย <laughs> คุณพี่นี่จัดหนักจัดเต็ม ไหนดูซิจะมีอะไร อึ๊บ เฮ้ย Nether Star เหรอ เอาไว้ทำอะไรอะ Nether Star <laughs> ไม่แน่ใจ อ้าว โพนี่ฉันหายไปไหนแล้ว นางโพนี่ <laughs> ชอบลงไปเล่นน้ำตลอดเลยนะเธอเนี่ย โอ้โห ตกใจ โอ้โห โดนต้นกระบองเพชรจิ้มตูด อุ้ย โซนนี้ดูแบบ เท่จังอ่ะ เฮ้ย น่าสร้างบ้านอ่ะ มันขึ้นเท่มากอ่ะ แต่อย่าเลยรู้สึกว่าจะไกลบ้านเรามากอ่ะ ไกลฟุดๆอ่ะ โอเค ถึงบ้านแล้ว เย้ ในที่สุดเราก็มีสลามสักทีนะคะ ฮึบ นี่ โพนี่ เข้าเบย เย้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  อันนี้นะคะ ไปขโมยมาจากบ้านวิชเชอร์นะคะ นี่วางตรงนี้เลย เรามีดอกไม้อะไรที่มันดูฟรุ้งฟริ้งบ้าง อันนี้ใส่เข้าได้ไหมอะ ไม่ได้ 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 งั้นอันนี้น่าจะได้นะ เอ๊บ นี่ หุย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาคราฟที่แลกเปลี่ยนกันดีกว่านะคะ ทำไงบ้างเนี่ย ต้องใช้ iron ทอง lapis coal redstone ดาบหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ emerald หนึ่งอัน diamond หนึ่งอัน แล้วก็ slime ค่ะ ถามว่าจำได้ไหม จำไม่ได้ค่ะ อันนี้ต้องใช้หนึ่งใช่ไหม emerald หนึ่ง ใช้เพชรเปล่าอะ ใช้เพชรหนึ่งด้วยนะคะ เพชรหนึ่ง นี่หนึ่ง แล้วก็ redstone หนึ่ง ก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำดาบก่อน นี่ โอเค ได้ดาบมาแล้ว ทองหนึ่ง แล้วก็ ถ่านด้วยค่ะหนึ่ง ครบยังอะ iron ทอง lapis ถ่าน redstone ขวัญจำได้แค่เนี้ย อ๋อ ดาบ แล้วก็นี่ค่ะ ชึบ อ่า ได้มาแล้ว เยี่ยม ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ craft เอ่อ ขวานเพชรเลยละกันเนาะ ขวานเพชรนะคะ ชึบชึบ ขวานเพชรมาเลย แล้วเราก็จะเอา Emerald มานะคะ ไปซื้อหนังสือนะคะ ในคอมพิวเตอร์นั่นเอง คอมพิวเตอร์ของฉัน ฉันขอซื้อหนังสืออันนี้นะ โอเคค่ะ Silk Touch นะคะ ซึ่ง แปด อัน โอเค ได้ได้ได้ ซื้อมาแล้วนะคะ ต่อไปก็ต้องไปตีใช่ปะ ซึ่งต้องเปิดห้องนี้ออกมานะคะ แล้วก็เอาไปตีด้วยกันเลย ฟึบ เต็งเต็งเต็ง ได้มาแล้ว เยี่ยมทีนี้นะคะ ไปตัดต้นไม้กันเลย ในที่สุดนะคะ จะได้ตัดต้นไม้เพชร ต้นไม้ทอง ต้นไม้ไอรอนสักทีนะคะ เฮ้ย รอมานมนานมาก เยี่ยม อู้ มาเยอะๆเลยนะ โอ้ย มันต้องขึ้นไปอีกหน่อย โอเค ดับต้นอ่อนมาเยอะนะคะ เฮ้ย ทำยากซะเหลือเกิน <laughs> โอเค อันนี้ทอง เฮ้ย ทอง drop มาแล้ว เยี่ยมค่ะ ปลูกใหม่นะคะ เฮ้ย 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 iron มาแล้วค่ะ iron มาแล้ว เพชรมายัง เพชรมายัง เพชร เพชรล่วงลงมา อยู่ตรงนั้น ไม่อยากจะทุบเลยนะคะ อยากให้มัน drop ลงมาเยอะๆนะคะ เพชร โอเค ปลูกที่เดิมไปสิคะ จริงๆมันยังมีอีกเยอะนะคะ มันติดอยู่ตรงใบไม้ <laughs> ต้องรอมัน drop ลงมาเลยค่ะ โอเค iron ของเราล่ะ หืม มีต้นเดียวเหรอ บ้าไปแล้ว ไม่ใช่สิ นี่นี่นี่ตรงนี้ อึ๊บ นี่ ได้เพชรมาอีกต้นหนึ่งนะคะ ปลูกไปเลย ทองอ่ะ นี่ไง อีกต้นหนึ่ง ทอง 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 เราจะรวยแล้ว <laughs> เราจะได้ไม่ต้องไปขุดข้างล่างแล้วนะคะ ก็ตัดเอาตรงนี้ได้เลยนะคะ พวกแร่พวกนี้นะคะ ก็ถือว่าสำคัญกับชีวิตมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องรอมันโตเองนะคะ เพราะว่านี้มันใช้โบนมิลไม่โต <laughs> ต้องรอมันโตเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปแลกเปลี่ยนดูดีกว่า อ้าบเข้ามาแล้ว ไหนแลกเปลี่ยนดูซิ ได้ไหม เยี่ยม ได้มานะคะ ปึ๊บ อ่า เพชร เพชร iron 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 โอ้โห พูดเลยนะคะว่าสบายค่ะ เดี๋ยวทำกล่องอีกอันนึงนะคะ เก็บพวกอันนี้นะคะ วางตรงนี้แล้วกัน โอเค เป็นที่แลกเปลี่ยนนะคะ เอ่อ ที่แลกเปลี่ยนอันอื่นนะคะ อันนี้ต้องใช้ normal แล้วก็ nether quartz แล้วก็ glowstone เรายังไม่ได้ไปลงนรกเลยอะ ยังไม่มี nether quartz นะคะ เอ่อ อันนี้ อันนี้ โอ้ ใช้เพชรแล้วก็ iron เยอะพอสมควรนะคะ ซึ่งตอนนี้อยากจะทำต้น emerald <laughs> แต่มันก็แบบว่า emerald ไม่พอนะคะ ต้องหานะคะ ใช่ หาจากไหนไม่รู้ ตอนนี้มืดตื้อๆไหนเอามาดูอีกทีสิ โอเค มีอีกต้นหนึ่งนะคะ ปลูกไปสิคะรออะไร เอ่อ กล่องตรงนี้นะคะ ก็จะมีไข่ Enderman ค่ะ น้องหมา น้องแมว น้องหมู แล้วก็แม่มดค่ะ แล้วก็ Villager นะคะ ซึ่งเราจะจับน้องหมาดีไหม งั้นก็ต้องใช้กระดูกนะคะ มีอยู่ สิบห้า อัน ไม่แน่ใจว่าจะสามารถจับได้หรือเปล่าปะ เอาน้องหมาขึ้นข้างบนนะคะ น้องหมามาอยู่ในนี้ก่อนนะ เธอจะได้ไม่ซนนะคะ โอเค ฮึบ เกิดมาเลยน้องหมา อ้ายคาวาอี้มาก น้องหมาจ๋า น้องหมา ชอบพี่นะ อ้า รักยังอ่ะ รักยัง รักแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้เป็นหมาของ เค เอ็น แล้วนะคะ เฮ้ย มานี่ตาม เค เอ็น มา ทำไมไม่เห็นตาม เค เอ็น มาเลยอะ ตาม เค เอ็น มานี่แล้วหมา <laughs> น่ารักอ่ะ น่ารักมาก น้องหมาเหรอเนี่ย เดี๋ยวแม่จะทำบ้านน้องหมาให้นะ ให้อยู่ตรงไหนดีอะ น้องหมาน่ารักมาก โอเค เขานั่งนะ เอ้ย มองดูดาวไปนะลูก <laughs> น่ารักมากอะ นอนดีกว่านะคะ ฝันดีค่ะ น้องแมวมันต้องใช้ปลาใช่ป่ะ แต่ว่าพี่ขวัญยังไม่ได้จับปลาเลยมั้ง อืม ไม่ได้ทำเบ็ดตกปลาเลยด้วยซ้ำอะ โอเค กระดูกเก็บไปนะคะ กระดูกนี้หายากพอสมควร <laughs> อยากจับน้องแมวด้วยอ่ะ งั้นทำเบ็ดตกปลาดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตกปลากัน โอเค ได้เบ็ดมาแล้ว น้องหมาอยู่บ้านไปก่อนนะ เดี๋ยวไปจับปลาแป๊บ จุ๊บจุ๊บ แม่น้ำ แม่น้ำอยู่แถวไหนนะ มันมีแม่น้ำหลายที่มากเลยอะค่ะ ตรงนี้ก็ได้มา นี่ไงแม่น้ำ โอ้โห ตกปลาแป๊บ รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ <laughs> เพลงอะไรเนี่ยเก่ามาก กินเร็วปลาเร็วๆ เราอยากได้น้องแมวอ่ะ เราอยากจับน้องแมวอ่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ปลาน้อย กินอาหารของฉันสิเนี่ย เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กินยังกินยังกินแล้ว โอ้ยได้มาแล้วค่ะหนึ่งตัว เปลี่ยน location แป๊บ นี่ โอเค ต้องนั่งรอปลามานะคะ ปลายังไม่มาเลย ดูตูดด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรมาบึ้มนี่ตายเลยนะคะ <laughs> เร็วเร็วเร็วปลาปลาปลา เฮ้ยมาแล้ว เออ ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ เฮหิว กินแป๊บ แอร์ตกใหม่ ปะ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  ปะปะปะ <laughs> มันมาจากเพลงเบงเบงเบงนะคะ <laughs> ปะปะปะเฮ้ยปลามาแล้ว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 เออได้มาแล้วค่ะ เยี่ยมยอดมาก มาเลยปลามาสักสิบตัวก็ได้ เราจะจับไปสักประมาณสิบตัวแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าแมวมันกินเยอะไหมนะ เท่าที่พี่ขวัญเล่นมาพี่ขวัญยังไม่เคยจับแมวเลยอะ เพราะพี่ขวัญคิดว่ามันจับยากมากอะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออโอเค แมวมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันหยิ่งเว้ย แมวมันจับยากตรงที่ว่ามันหยิ่งอะเออ คือแบบไอตอนที่แบบเราเจอแมวตามเกาะต่างๆใช่ไหมพอเราจะเอาอาหารไปให้มันมันไม่สนใจอะเออ นั่นแหละ แมวมันชอบเป็นอย่างนั้นน่ะ แล้วมันก็ชอบวิ่งหนีนะคะ แต่ว่าทีนี้เราจะเอาไปจับในห้องนอนพี่ขวัญเหมือนเดิมนะคะ มันจะได้ไม่วิ่งหนีไปไหนนะคะ ก็ถ้าเกิดจับไม่ได้ก็ปล่อยให้มันอยู่ในนั้นไปก่อนนะคะ <laughs> วันนี้จะต้องจับแมวให้ได้นะคะ มีน้องหมาแล้วก็ต้องมีน้องแมวนะคะ เลี้ยงด้วยกันนะคะ เขาจะได้ไม่กัดกันนั่นเอง <laughs> มาแล้วมาแล้ว อึ๊บ น่า ดีงามค่ะ รู้สึกแถวนี้ปลาจะเยอะมากเลยเห็นไหม น้ำนี่แบบพุ่ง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 แต่มันไม่ค่อยกินเบ็ดกันเลยแฮะ โอ้ยกินแล้ว อืม กินแบบไม่ทันตั้งตัว มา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  มากินเยอะๆเลย เร็วๆ อร่อยนะ เจ้าปลาน้อยคอยบินสู่เวหา เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นั่นมันนกน้อยคอยบินสู่เวหา <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เออ เอ้า หู ได้อานมาค่ะ ได้มาได้ไงอ่ะ นี่ตกปลาแต่ได้อานอ่ะ มีใครมาทิ้งอานไว้ในแม่น้ำเนี่ย โอ้โห คุ้มฝุดๆอ่ะ มาเร็วมาเร็วปลาน้อย น้องแมวมันหยิ่งอ่ะ ต้องใช้ปลาเยอะมากๆเลย เร็วๆเร็วๆมากินเบ็ดฉันเร็ว เฮ้ยมาแล้ว อืม เปลี่ยนฝั่งบ้างนะคะ ปลาแถวนี้ก็ชุกชุมดีนะคะ แต่แถวนี้ก็ชุกชุมมากกว่า หรือเปล่าไม่รู้มั่ว โอ้โหโห ปลามาแล้วปลามาแล้วปลามาแล้ว เออ เอ้า โอ้โห ได้มาเป็นถ้วยนะคะ อ้าว ฉันจะตกปลาทำไมได้ถ้วยมาแทน ไฮ เอาปลามาสิ เฮ้ย ปลามาแล้ว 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 กิน อ่า ตอนนี้ได้เก้าตัวแล้วนะคะ เอาสักสิบสามแล้วกันนะ ถือว่ามันเป็นเคสเลขที่ไม่ดีนะคะ แต่คิดว่ามันน่าจะดีนะคะ <laughs> โอ้ย มันจะมืดแล้วนะปลาน้อย ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้ตอนมืดๆนะ มันอาจจะมี creeper มาบุ้มตูดฉันได้ โอ้ยเฮ้ย มาแล้ว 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 เออ เอาเปลี่ยนฝั่งเป็นฝั่งนี้บ้าง เดี๋ยวจะมืดแล้ว เพิ่งได้ปลาแค่สิบเอ็ดตัวเองอะ ขออีกสองตัวนะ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  ก่อนจะมืดเร็วๆ อีกสองตัวเท่านั้นปลาน้อย รีบกินเร็ว เฮ้ย มันมืดแล้วปลามาแล้วปลามาแล้ว เอ้ย เอามาทำไมเนี่ยปลาแซลมอนเนี่ย ฉันไม่อยากได้ อีกตัวเดียวเท่านั้นน่ะ เดี๋ยวสิมาแล้วมาแล้ว โอ้ยแซลมอนมาทำไม โอ้ยมืดตื่นแล้วค่ะตอนนี้ ไม่ได้แล้วต้องรีบกลับบ้านแล้วค่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว ดูก้นก่อนนะคะเผื่อมีตัวอะไรมา <laughs> มาแล้ว โอเค เอ้ย ได้เลยมา โอ้โห ปลาปลากระเป้า อีกตัวนึงเร็ว ไอพอเราอยากได้นี่ไม่ค่อยจะได้เลยนะเนี่ย เร็วตอนนี้ยังไม่มี monster ตัวไหนมานะคะ ถือว่าปลอดภัยมาแล้ว อึ๊บ อ้าวโอเค ครบสิบสามตัว กลับบ้านแป๊บ อุ้ย อันตราย อันตราย กลับบ้านแป๊บ โอ้ดูดิ ต้นไม้เพชรต้นไม้ทองของเราโตแล้ว นะ คิดถึงน้องหมาจังเลย โอเค เอาไข่น้องแมวมานะคะ ขึ้นบ้านดีกว่า นี่ โอเค น้องหมาอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวขอปิดประตูตีแมวแป๊บ <laughs> น้องแมวจ๋าจงออกมา นี่มาแล้วมาแล้ว แมวจ๋า อึ๊บ นี่แค่รัก แต่ว่ายังไม่เป็นเจ้าของใช่ไหม รักฉันไหม รักฉันไหม รักฉันนะ น่าจะยังไม่ใช่เจ้าของหรือเปล่า ขวัญไม่แน่ใจว่าจับแมวมัน ถ้าเป็นเจ้าของมันจะเป็นยังไงนะ แมวมันซนน่ะ โอ้ย ไม่กล้าเปิดประตูเลยนะคะ กลัวมันวิ่งออกไปนะคะ นอนก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค เจ้าแมวจ๋าเป็นของฉันยังเนี่ย โอ้ย ยังคิดให้มันนั่งไม่ได้เลยนะคะ แสดงว่ายังไม่ใช่นะคะ นี่เราให้นายกินไปสามตัวแล้วนะปลา นายยังไม่รักเราอีกเหรอ นะแมว เรายังไม่สามารถกดให้มันนั่งได้เลยอะค่ะ ยังไม่ได้เป็นเจ้าของมันเลย แมว แมวก็บอกว่าหัวใจขึ้นอย่างเดียว แต่ฉันยังไม่ได้รักเธอนะ เมื่อไหร่จะรักฉันล่ะ ฉันทุ่มเทกับเธอมากเลยนะ แมวเหมียว เมื่อไหร่จะรักฉันฮะ <laughs> ยังไม่รักเลยอะ อะไรวะ นี่แมวดื้อ โอเค ปิดก่อนนะคะ น่าจะอยู่ข้างใน แมวดื้อมากเลยน้องหมา งอนน้องแมวแล้ว เมื่อไหร่จะรักเราฮะ ความรักของเราไม่เท่ากันใช่ไหม เธอชอบกินอันนี้ปะ เดี๋ยวต้องลองดูนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะชอบกินหรือเปล่า เฮ้ย จับแมวนี่ยากจริงๆนะคะ <laughs> นี่ขนาดแบบปิดประตูตีแมวแล้วอ่ะ ยังจับยากเลยอ่ะ แมวเหมียว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ก็กินแซลมอนนะคะ แต่ว่าก็ ก็ยังไม่รักอยู่ดี ไอแมวดื้อ เมื่อไหร่จะจับได้เนี่ย <laughs> เฮ้ย บอกฉันทีว่าฉันต้องทำยังไง มันจับยากจังวะ <laughs> ไม่จับแล้ว ปล่อยให้อยู่ในนี้แหละ <laughs> ทิ้งช่วงหน่อยละกันนะคะ ไม่เหมือนน้องหมาเลยเนาะ จับง่ายจะตาย ใช่ปะ ให้กินแค่สองกระดูกก็รักเราแล้วอ่ะ โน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  <laughs> ดูค่ะนั่ง น่ารัก นี่ต้องปั๊มเพชรปั๊มทองของเราเยอะๆนะคะ มาแล้ว เคนมาแล้ว ตัดมาเยย แฮ่ อึ๊บ อู้ ต้นนี้สูงจริงๆ ต้นนี้อ่ะ ต้นนี้เตี้ย ทองค่ะ ทอง ทอง เราจะได้ทำ ลัคกี้บ็อกนะคะ เผื่อจะแบบสุ่มได้อะไรดีๆนะคะ เอ้า เพชรจะเพชร มันสูงมากๆอ่ะ เฮ้ ไม่ถึง โอเค อันนี้ อันนี้ ทองอีกแล้ว ได้ ไอรอนต้นนี้สูงมาก <laughs> โอ้โห สูงสุดๆอะ นี่ โอเค อ้าว เดี๋ยวนะ มันมีดอกเป็นทองแบบนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย เท่อะ เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย เท่ ชอบ โอ้ นอกจากเราตัดนะคะ มันยังมีดอกเป็นแบบทองด้วยอะ ทองเป็นแบบก้อนๆด้วยอะ ดีจัง โอเค เดี๋ยวเราจะทำ เอ่อ ที่ปลูก เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ปลูกต้น jungle นะคะ แป๊บเดียว อันนี้เพชร โอเค จะปลูกไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ jungle เนาะ ปลูกข้างๆตรงนี้ jungle เราจะปลูกเมล็ด cocoa bean นะคะ <laughs> cocoa bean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  นี่ ปลูกไว้นะคะ โอเคเลยอะ ต่อไปนี้เราก็จะรวยกันแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะทำชุดเพชรเต็มตัวเลยนะคะ จะได้แบบว่าป้องกันการตายของเราด้วยนะจ๊ะ โอเค มาแลกก่อนนะคะ เยอะ โอ้ ได้เยอะมากอะ อ่า อุ๊ย คุ้มแบบคุ้มอะ อ่า ฮึบ เรียบร้อยแล้วค่ะ อุ๊ย ได้มาเยอะมากอะ ได้เพชรมาสิบเจ็ดก้อนนะคะ ได้ไอรอนมาอีก ยี่สิบแปด ได้ทองมาสิบสองนะคะ อืม ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ เราไปดูแมวของเรากันดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างแล้ว <laughs> น้องแมว อ้าว น้องแมวหาย ไม่ แมวซนจริงอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อุตส่าห์คิดว่าจะได้น้องแมวแล้วอ่ะ แมวหายค่ะท่านผู้ชม แมวหายไปไหนไม่รู้ เฮ้ย แมวหายอ่ะ <laughs> แมวหายไปแล้วอ่ะ เฮ้ย มันหายไปไหนได้ไงอ่ะ มันวาร์ปไปหรอ แมวมี skill warp ไม่แน่เลยอ่ะ เฮ้ย ขวัญก็อุตส่าห์ขังไว้ในบ้านซะดิบดี โห ไม่น่าเลยนะคะ โอเค แมวหายไปแล้ว <laughs> เศร้าใจ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็ part หน้านะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ว่าอยากให้สร้างบ้านน้องหมาตรงไหนนะคะ อยากให้เอ่อต่อบ้านออกไปข้างๆ แล้วก็สร้างบ้านน้องหมา หรือว่ายังไงก็น้องๆอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ